ภาพที่น่าตื่นเต้นของการเมืองไทยที่กำลังหมุนวนนึกถึงฉากที่ผู้นำพรรคกำลังต่อสู้เพื่อรักษาพื้นที่สำคัญในจังหวัดกาญจนบุรีแต่ลึกไปกว่านั้นมันเกี่ยวกับการส่งต่ออำนาจภายในครอบครัวที่อาจทำให้ใครหลายคนตกใจจะเป็นโอกาสที่ดีหรือเป็นการสร้างเครือข่ายส่วนตัว มาดูกันว่าผู้ที่เกี่ยวข้องคิดอย่างไรและสิ่งนี้จะส่งผลต่อประชาชนอย่างไรบ้างถ้าคุณอยากรู้คำตอบจงอ่านต่อไปเพราะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายรออยู่ เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาณอาคารอเนกประสงค์วัดสลงเรือตำรวจกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนายอนุทิน ชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เดินทางมาพบปะและพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อสนับสนุนนางสาววิสุดาวิเชียรศิลป์ผู้สมัครรับเลือกตั้งในระบบเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือที่เรียกกันว่าเลือกตั้งซ่อมเพื่อเติมเต็มที่นั่งว่างในสภาของจังหวัดกาญจนบุรีจากพรรคภูมิใจไทยในเหตุการณ์นี้มีนายศักดา วิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมายืนเคียงข้างรวมถึงนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายนภินทรศรีสันพังอีกหนึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและแกนนำสำคัญของพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งนายยศสิงห์เหลี่ยมเลิศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่มาร่วมให้กำลังใจอย่างพร้อมเพรียงและที่น่าสนใจคือมีนายอนุทินที่เดินลงไปทักทายประชาชนอย่างใกล้ชิดรวมถึงนั่งถ่ายรูปด้วยและในขณะนั้นมีผู้สนับสนุนนำหมวกมาสวมให้เพ อือป้องกันแดดร้อน นายอนุทินได้เริ่มการปราศัยด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นแต่เต็มเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นโดยกล่าวว่าวันนี้เขามาในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเพื่อขอบคุณชาวบ้านที่ครั้งที่แล้วได้เลือกนายศักดาให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดกาญจนบุรีแต่ในความเห็นของเขานายศักดาน่าจะรับใช้ประชาชนได้ในระดับที่สูงกว่า ดังนั้นเขาจึงชักชวนให้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งทำให้ต้องลาออกจากตำแหน่งสสแต่เพื่อไม่ให้บริการประชาชนขาดช่วงลูกสาวอย่างนางสาววิสุดาก็เข้ามารับไม้ต่ออย่างต่อเนื่องการเลือกตั้งครั้งนี้จึงได้ทั้งพ่อแอ และลูกถ้าหากชาวบ้านคิดว่าพ่อคนเดียวอาจไม่เพียงพอ ก็สามารถเลือกใช้ลูกคนนี้ได้อีกสัปดาห์หน้าจึงขอให้โหวตรายชื่อนางสาววิสุดาเขายืนยันว่าถ้าประชาชนมอบโอกาสให้นางสาววิสุดาจะได้ผู้แทนที่แท้จริงเพราะเธอเป็นข้าราชการประจำที่มีโอกาสเติบโตแต่ในที่สุดเห็นว่าการเป็นข้าราชการไม่เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชนได้เต็มที่ ดังนั้นเมื่อพ่อขึ้นเป็นรัฐมนตรีลูกก็มาขอเป็นผู้แทนเพื่อสานต่อภารกิจนี้นี่คือการส่งต่ออำนาจที่ดูอบอุ่นแต่บางคนอาจสงสัยว่ามันเป็นการสร้างฐานเสียงส่วนตัวหรือไม่และนี่คือจุดที่หลายคนมักพลาด เพราะมันเปิดประเด็นใหญ่เกี่ยวกับการเมืองครอบครัวในไทยมันช่วยให้การทำงานต่อเนื่องหรือเป็นการผูกขาดอำนาจ นายอนุทินยังกล่าวต่อไปด้วยความมั่นใจว่าเขามาขอคะแนนเสียงให้กับนางสาววิสุดาในวันนี้สัปดาห์หน้าและแม้ปีหน้าจะมีเลือกตั้งใหญ่ก็ยังขออีกครั้งสำหรับนโยบายพรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าจะพูดแล้วทำจริงถ้าประชาชนไว้วางใจให้รอดูผลงานของพวกเขาเขาเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้เพียงสิบสองวันแต่ก็จัดการเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เรียบร้อยแล้วและโครงการคนละครึ่งก็ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วพวกเขาทำงานด้วยใจกว้างมีหน้าที่เดียวคือรับใช้ประชาชนและจะทำให้คำมั่นสัญญาทุกอย่างสำเร็จรวมถึงอยู่จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็คืน อำนาจให้ประชาชนเขาหวังว่าประชาชนจะเห็นผลงานและไว้วางใจให้พวกเขาได้กลับมาทำงานอีกแต่ก่อนอื่นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ขอให้ร้องเพลงวันเกิดให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ของพรรคภูมิใจไทยและขอคำมั่นสัญญาว่าจะดูแลนางสาววิสุดาให้เต็มที่ โดยให้ตัวอย่างที่ตลกว่าแม้พ่ออย่างเขาเองจะไม่หล่อมากแต่ก็ได้เป็นรัฐมนตรีลูกสาวที่สวยขนาดนี้ย่อมทำได้มากกว่าและอาจถึงขั้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไปได้เลยซึ่งนี่อาจเป็นการมองโลกในแง่บวกแต่ก็มีคนคิดว่าเป็นการยกย่องสุภาพสตรีที่เกินจริงหรือเปล่าและนี่คือส่วนที่หลัก ให้คนมักไม่เห็นเพราะมันสะท้อนถึงความคาดหวังในตัวผู้หญิงในสังคมไทยมันเป็นการสนับสนุนที่แท้จริงหรือแค่การตลาด ส่วนเรื่องเปิดด่านชายแดนนายอนุทินกล่าวอย่างชัดเจนว่าถ้าประชาชนบอกไม่ให้เปิดเขาจะไม่เปิดเพราะการเปิดอาจทำให้เขาเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีทันทีเพราะจะถูกต่อต้านอย่างหนักเขาขอให้เก็บตัวเขาไว้เพื่อทำงานให้ชาวบ้านต่อไปเพราะอยากรับใช้ประชาชนทั่วประเทศและย้ำว่าเรื่องเปิดด่านจบแล้วไม่มีทางเปิดตอนนี้สู้เพียงอย่างเดียวคือรักษาอธิปไตยและศักดิ์ศรีของคนไทยเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลแต่ที่นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนการปิดด่านอาจช่วยรักษาความปลอดภัยแต่บางคนอ้างว่ามันกระทบต่อเศรษฐกิจและ หาราคาเสรีใครคิดว่าความปลอดภัยสำคัญกว่าการเปิดกว้างและนี่คือโอกาสให้คุณแสดงความคิดเห็นเพราะในโลกของการเมืองทุกมุมมองมีค่า อย่างที่เห็นการเมืองไทยในวันนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจมากคุณคิดอย่างไรกับการส่งต่อตำแหน่งในครอบครัวแบบนี้มันเป็นการรักษาความต่อเนื่องที่ดีหรือเป็นการสร้างกษัตริย์ในระบบประชาธิปไตยและเรื่องด่านชายแดนคุณเห็นด้วยกับการปิดเพื่อรักษาพรมแดนหรือควรเปิดเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิครับเพื่อให้เราได้เรียนรู้จากมุมมองที่แตกต่างกัน